คณะกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช เข้าขอพรปีใหม่จากองคมนตรี บ่ายวันนี้ณทำเนียบองคมนตรี พระราชอุทยานสรานรม แขวงพระบรมมหาราชวังเขตพระนครกรุงเทพมหานคร คณะกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช เข้าขอพรปีใหม่จากพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรี รองประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช โดยมีนายอภินันท์จันทรังสีอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ ในฐานะกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ร่วมเข้าขอพรปีใหม่ด้วย ในโอกาสนี้นายอภินันท์จันทรังสีอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ ยังได้เข้าอวยพรปีใหม่แด่พลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรี การนี้องคมนตรีได้มอบของที่ระลึกแก่อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์และคณะด้วย